สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโกกิด้วยกันนะคะ
จิ๋วลูกแม่ก้อยค่ะ
วันนี้นะคะทุกคนเราจะพาทุกคนมาปลูกต้นเพชร
ร้อน
และมันคือต้น
ต้น
พริกค่ะ แต่ว่าเราไม่ได้มาปลูกต้นพริกธรรมดานะคะทุกคนเรามาปลูกต้นพริกแบบ ปลูกด้วยโฟม
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่จะเป็นยังไงนั้นก็ไป
ไปดูกันเล
ดูกัน เลย
ย
นี่นะคะต้นพริกของเราที่เราจะมาปลูกในวันนี้นะคะทุกคน
มันก็มีดอกด้วย
นี่ค่ะน้องกิวดอกเต็มเลยค่ะ
แต่ตอนนี้ยังไม่บานนะคะ
ใช่นี่เขาก็กำลังจะขึ้นมาด้วยนะคะแล้วก็มีดอกที่กำลังจะตูมด้วยนะคะทุกคนสะดวกอุปกรณ์ก็มีดังนี้เลยค่ะทุกคน 1ถ่านค่ะทุกคน
2
โฟม
โฟม 3
3ดินร่วมผสมทราย
ดินร่วมผสมทราย
4
4
เครื่องดื่มชูกำลังค่ะแล้วก็
ชูกำลังค่ะ
5 จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะแล้วก็ต้นพริกของเรานะคะแล้วก็กระถางเลยค่ะกระถางต้นไม้นะคะ
เนี่ยใหญ่มากเลย
ใช่ค่ะ อย่างแรกนะคะทุกคนเราก็จะเอาโฟมของเรานะคะทุกคนที่เราไม่ใช้แล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
โฟมที่เขามากับ
เครื่องซักผ้าหรืออะไร
ใช่ที่เราไปซื้อของมาจาก ห้างสรรพสินค้านะน้องกิ๋วแล้วเขาก็ต้องมีโฟมกันกระแทกนะคะแล้วโฟมกันกระแทกที่เขาให้มานี่เราก็สามารถเอามาปลูกต้นไม้ได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ โอ้
นี่นะคะทุกคนเราก็จะ เอาโฟมออกนะคะให้เขาเป็นรูปทรงเท่ากับเท่าไหร่นะน้องกิ๋วก้อนหินใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็
แต่เล็กมากเลยอ่ะ
บีเขาออกมาเลยนะคะให้เท่ากับก้อนหินนะคะทุกคน บีเลยค่ะ บีเลย คนตอนนี้นะคะโกกิกับน้องกิ๋วก็ช่วยกันบีโฟมออกหมดเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนนี่ค่ะเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะทุกคน นี่เลย เอากระถางมาเลยนะคะทุกคนนี่ค่ะกระถางของเราใหญ่มากเลยน้องกิ๋ว แล้วก็ใส่อะไรนะคะน้องกิ๋ว
ใส่ถ่าน
ใส่ถ่านใช่ไหม ใส่ถ่านลงไปเลยค่ะใส่เยอะไหมอ่ะ แค่รองก้นกระถางก็พอใช่ไหมคะน้องเกียว
ใช่ค่ะ
ลองพอหรือยังหรือว่าเราต้องใส่หมดเลยอ่ะ
ใส่หมดเลย
โอเคค่ะ นี่นะคะเราก็ใส่
เออ
ให้ถ่านนะคะลองก้นกระถางของเราเรียบร้อยแล้วนะคะต่อไปค่ะทุกคนเราก็ใส่โฟมใช่ไหมน้องกิ๋ว
ใช่ค่ะ
ใส่โฟมเลยค่ะทุกคนอันน้องกิ๋วช่วยด้วย เราก็ใส่โฟมกับถ่านใช่ไหมน้องเกียวให้ พอเขาใส่รวมกันนะคะ ก็จะได้ครึ่งกระถางพอดีนะคะทุกคน นี่ค่ะต่อไปนะคะ เราก็จะใส่ต้นพริกของเราค่ะทุกคน
ต้นพริก
นี่ค่ะเอาต้นพริกมาเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราขอเคลียร์พื้นที่ก่อนนะคะทุกคน เพื่อ ต้นพริกของเราค่ะ
เพื่อต้นพริก
พริกค่ะพริก แล้วเราก็แกะเลยนะคะ โอ้โห
คิดว่าไม่ใช่ดินนะคะ
ที่เรา
แต่ในมันเป็นดิน
เอาไว้ในถุงนี้นะคะรากเขาก็น่าจะเยอะแล้วนะคะเราก็ต้องเปลี่ยนกระถางเขานะคะทุกคน นี่ค่ะเอากระถางมาเลยนะคะทุกคน เอากระถางมาเลยค่ะก็แล้วก็
ระวังนะคะทุกคนระวัง
เราก็ต้องระวัง
ระวัง
นี่ค่ะทุกน้องกิ๋วรากเยอะมากเลยค่ะ
เอาให้ดีๆ เฮ้ย
เห็นไหมเห็นรากเขาไหม
เฮ้ยเฮ้ยเร็วรีบใส่น้ำหกแล้ว
อู้มีน้ำด้วยค่ะ นี่ใส่ได้แล้วน้องเกียว
นี่
นี่นะคะ แล้วเราก็ใส่
ดินร่วมผสมทราย
ดินร่วนผสมทราย
เอามาก่อน
น้องเกียวเอาใส่แล้วค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวกีถือให้ ใส่เลยค่ะน้องเกียว เนี่ยค่ะก็คือต้นพริกที่เราปลูกเอง
ว่าพอไหม
พอหรือยังนะ
แต่มันยังมีอันนี้ออกมาอยู่แต่กระถางมันเท่านี้ เอาไงดี
เราก็ปิดไว้ไหมอะ
ให้เต็มกระถางเลย
เหมือนเค้กเลยน้องคิว
เออใช่เหมือนเค้ก แค่นี้พอยัง
น่าจะพอแล้วนะกิวว่า นี่แหละค่ะทุกคนโอเคกับน้องกิวก็คิดว่าเราน่าจะใส่ดิน พอแล้วนะคะ
ก็กดมือ
มือลงไปเลยค่ะ จุ๊บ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  นี่ค่ะ
นี่
นะคะเราก็จะมารดน้ำต้นพริกของเรานะคะที่เราเป็นคนปลูกเองใช่ไหมน้องกิ๋ว
ใช่ค่ะ
นี่เลยค่ะที่รดน้ำของเรานะคะเราก็จะใส่เครื่องดื่มชูกำลังด้วยนะคะ
อ้าวอันนี้
นี่ค่ะเครื่องดื่มชูกำลังนะคะทุกคน เราก็จะใส่ไป1ฝานะคะ แล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ
หนึ่งฝา
นี่ค่ะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ นี่ค่ะหนึ่งฝานะคะทุกคน ชุบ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 แล้วก็ลดเลยค่ะ
ลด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 
นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
โอ้
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์ให้โกกิลูกแม่ก้อยด้วยนะคะ
แล้วก็อย่าลืมกด subscribe
ใครด้วยนะคะ
ให้ด้วยนะคะ บายบาย 1 2 3 สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโกกิลุงแม่ก้อยนะคะ
สวัสดีค่ะ กิ๋วลูกแม่ก้อยค่ะ
วันนี้นะคะทุกคนเราจะพาทุกคนมาปลูกต้นเพชร
ร้อน
แต่